เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
17 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีนะคะสั่งเข้มงวดแนวชายแดนค่ะพร้อมเผยยังไม่คุยแจกเงิน 3,000 บาทขณะเจาะเพิ่มวันหยุดเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะกล่าวว่าสถานการณ์เศรษฐกิจขณะนี้ถือว่าดีขึ้นตามลำดับหลังจากที่ทางรัฐบาลได้มีการผ่อนคลายมาตรการขณะที่การแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะคะจึงขอประชาชนอย่าตื่นตระหนกส่วนตามแนวชายแดนก็ได้มีการกำชับให้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจคัดกรองตลอดเวลาทางนี้ไทยยังได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 กับหลายประเทศโดยใช้งบประมาณจากกองทุนวัคซีนแห่งชาติค่ะนอกจากนี้จะมีการพิจารณาเพิ่มวันหยุดให้มากขึ้นในระยะต่อไปเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวเพราะช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะมีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทำให้มีการใช้จ่ายช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจขับเคลื่อนไปได้ในหลายด้านค่ะขณะที่ครม.ได้เห็นชอบอนุมัติงบประมาณในการจ้างงานนักศึกษาที่จบใหม่ทั้งระดับปวช ปวส และมหาวิทยาลัยกว่า 260,000 ตำแหน่งพร้อมเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอเลื่อนเวลาการจ่ายเงินให้กับแรงงานในระบบประกันสังคมที่ตกค้างกว่า 50,000 คนไปจ่ายในเดือนตุลาคมนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังยืนยันถึงกระแสข่าวการแจกเงินประชาชน 3,000 บาทเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายค่ะว่ายังไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่องนี้แต่ได้พิจารณาเรื่องการช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาหลักเกณฑ์การช่วยเหลือค่ะ ขณะที่ครม.นะคะก็เห็นชอบให้สำนักงานประกันสังคมขยายเวลาการชดเชยรายได้ให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ถึงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะว่าที่ประชุมนะคะได้เห็นชอบให้สำนักงานประกันสังคมขยายเวลาการชดเชยรายได้ให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จากเดิมที่จะสิ้นสุดเดือนสิงหาคม 2563 เป็นเดือนตุลาคม 2563 ค่ะนอกจากนี้ที่ประชุมได้รับรายงานจากคณะกรรมการการคัดกรองการใช้จ่ายเงินกู้ว่าทางคณะกรรมการได้อนุมัติโครงการการปรับโครงสร้างการแปรรูปเพื่อสนับสนุนเครื่องจักรในกลุ่มเกษตรกรวงเงิน 2,003 ล้านบาทพร้อมอนุมัติโครงการคิดถึงเชียงใหม่โดยเป็นการพัฒนาการผลิตด้านการเกษตรนะคะการยกระดับธุรกิจอาหารล้านนาพัฒนาโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงอาหารวงเงิน 48.6 ล้านบาทและโครงการพัฒนาการใช้โปรตีนจากแมลงอบรมเกษตรกรกว่า 300 ราย วงเงิน 17 ล้านบาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าวันนี้ค่ะที่ประชุมครม.เห็นชอบโครงการนะคะการผลักดันการส่งออกน้ำมันปาล์มดิบ 300,000 ตันเพื่อที่จะลดปริมาณน้ำมันส่วนเกินในประเทศและเป็นการระบายสต็อกของรัฐบาลค่ะโดยให้กระทรวงพาณิชย์ใช้งบประมาณกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน618ล้านบาทเพื่อเป็นการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการเช่นค่าขนส่งค่าคลังจัดเก็บและรักษาคุณภาพรวมถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานในอัตราไม่เกิน2บาทต่อกิโลกรัมน้ำมันปาล์มดิบค่ะให้แก่ผู้ที่ส่งออกน้ำมันปาล์มนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี 2564 ได้เห็นชอบในหลักการแล้วค่ะโดยคงแนวทางเช่นเดียวกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันในปี 2563 และ 2560 ขออภัยค่ะในปี 2562 และ 2563 ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะนำเสนอครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการต่อไปค่ะ ปิดท้ายที่พรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็สสประชาธิปัตย์ร่วมยื่นญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ต่อประธานสภา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายสาธิตวงศ์หนองเตยสสพรรคประชาธิปัตย์ร่วมกันยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะโดยนายพิธากล่าวนะคะว่าสาระสำคัญของร่างก็คือการยกเลิกอำนาจของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็ได้รับการเข้าชื่อจากสมาชิกทั้งหมด 99 คนจาก 13 พรรคการเมืองแบ่งเป็นฝ่ายรัฐบาล 8 พรรคแต่ไม่มีสสจากพลังประชารัฐขณะที่ฝ่ายค้าน 5 พรรคนะคะเช่นพรรคก้าวไกลประชาชาติแต่ไม่มีของพรรคเพื่อไทยแต่หากเพื่อไทยเห็นด้วยสามารถยื่นร่างประกบได้และคาดว่ามีโอกาสพิจารณาในการประชุมสภาในสมัยนี้ค่ะด้านนายสาธิตกล่าวค่ะว่าร่างดังกล่าวเป็นร่างที่ทำร่วมกันซึ่งเบื้องต้นพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการยกร่างในประเด็นนี้เช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลแต่เนื่องจากแต่ละฝ่ายมีเสียงไม่ครบจึงได้ร่วมกันพูดคุยแล้วก็มีความเห็นตรงกันพร้อมเปิดเผยว่าในการเข้าชื่อของสสประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นมติของพรรคเพราะยังไม่มีมติตั้งแต่แรกค่ะแต่ถือเป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ละคนโดยในวันนี้ตนเองจะชี้แจงถึงเหตุผลต่อที่ประชุมของพรรคค่ะส่วนที่มีกระแสข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์เล่น2ทางนั้นมองว่าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องเล่นและไม่ใช่2ทางพร้อมยืนยันด้วยว่าการเข้าร่วมลงชื่อกับพรรคก้าวไกลไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองค่ะแต่ว่าเห็นตรงกันในการแก้ไขมาตรา 272 โดยนายชวนนะคะกล่าวว่าหลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องและก็บรรจุในวาระการประชุมภายใน 15 วันค่ะ จบการเสนอข่าว 17:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.